ผีชี้ทางแห่งป่าภูเขียว วิเชียรชายวัย 35 ปี หน้าตาเข้มแข็งด้วยแสงแดดและลมฝน เป็นพรานที่มีชื่อเสียงในอำเภอเก้าเลี้ยง จังหวัดชัยภูมิ ไม่มีสัตว์ตัวไหนที่เขาล่าไม่ได้ แต่วันนี้เขากำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ ลูกสาวป่วยหนัก ต้องการเงินค่าผ่าตัดด่วน วิเชียรอย่าไปเลย ป่าภูเขียวเขตนั้นมันมีผีเจ้าป่าอยู่ ลุงบุญเฮง หัวหน้าหมู่บ้านห้ามไว้ คนที่เข้าไปแล้วอาจออกมาไม่เหมือนเดิม บางคนเป็นบ้า บางคนเป็นใบ้ ลุงครับ ผมไม่เชื่อเรื่องผีหรอก วิเชียรตอบด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ในป่านั้นมีชะมดป่า เสือดาว ราคาก็ดี ขายได้เงินเป็นก้อนๆ แต่ไม่มีแต่ครับ ลูกผมป่วยหนัก ต้องการเงินรักษา วิเชียรหิ้วปืนใส่หลัง ผีเผลออะไรกัน ถ้ามีจริงก็ยิงซะ คืนนั้น วิเชียรแอบออกจากบ้านตอนตี 2เดินทางไปยังป่าภูเขียวที่ห้ามเข้า ป่าแห่งนี้เป็นเขตอนุรักษ์ที่ชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่ามีผีเจ้าที่คอยหลอกคน ใครเข้าไปมักหลงป่า บางคนกลับออกมาพร้อมจิตที่ไม่เหมือนเดิม แต่วิเชียรไม่สน เขาเดินป่ามาตั้งแต่เด็ก รู้ทุกทริคการอยู่รอด ไม่มีป่าไหนที่เขาเอาตัวไม่รอด วิเชียรเดินเข้าไปในป่าได้ประมาณ2 ชั่วโมง ป่าลึกแห่งนี้มืดมิดจริงๆ แสงจันทร์ส่องลงมาไม่กี่แสง ต้นไผ่ยักษ์สูงเสียดฟ้า เสียงใสๆของใบไผ่เมื่อลมพัดผ่านทำให้อากาศหนาวเย็น เอาล่ะ หาที่พักตอนค่ำก่อน พรุ่งนี้ค่อยล่า วิเชียรพูดกับตัวเองเบาๆ เขาหาโพรงต้นไผ่ใหญ่ ปูเสื่อนั่งพัก หยิบข้าวต้มใส่ใบบัวที่ภรรยาทำมาให้กิน พอกินเสร็จ เขาก็เอาหลังพิงต้นไผ่ มองขึ้นฟ้า เดี๋ยวพ่อจะหาเงินมารักษาจำเนียรให้ได้ เขาพูดกับภาพลูกสาวในใจ ประมาณตี 3เขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินย่ำใบไผ่ เขาลืมตาขึ้นดู เห็นเงาคนเดินผ่านไปผ่านมา ใครเนี่ย วิเชียรถาม แต่ไม่มีคำตอบ เขาคว้าปืน แล้วลุกขึ้นยืน ใครอยู่ตรงนั้น จู่ๆ เสียงเดินก็หยุด แล้วเขาก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งออกมาจากหลังต้นไผ่ เธอใส่ผ้าซิ่นสีแดง เสื้อขาวบางๆ ผมยาวไหลลงมาถึงเอว หน้าตาสวยงาม ยิ้มอย่างอ่อนโยน สวัสดีค่ะ หญิงสาวทักทาย ชื่อเป้าค่ะ วิเชียรเหลือบมองลงดูเท้าเธอ ไม่มีเงา หัวใจเขาเต้นแรง เหงื่อออกเต็มหน้าผาก แต่เขาก็ยังดื้อรั้น เธอเป็นคนหรือเป็นอะไร เป้าเป็นคนค่ะ พี่มาทำอะไรในป่า เป้าถาม น้ำเสียงไพเราะ ก็มาล่าสัตว์ ที่นี่มีแต่ผีค่ะ พี่ไม่กลัวหรือ เป้าเดินเข้ามาใกล้ ยิ้มแย้มแจ่มใส ผมไม่เชื่อเรื่องผีอะไรทั้งนั้น วิเชียรพูดดูแข็งกร้าว แต่เสียงสั่น งั้นเป้าพาพี่ไปหาสัตว์ดีไหม เป้ารู้ว่าไปไหนจะเจอ วิเชียรลังเล สถานการณ์นี้มันแปลกๆ แต่ถ้าเธอรู้ว่าสัตว์อยู่ตรงไหน ได้ เขาตอบ เป้ายิ้มกว้างขึ้น แล้วเดินนำหน้าไป วิเชียรตามไป แต่เขาสังเกตเห็นว่าทุกก้าวที่เป้าเดิน ไม่มีเสียงของใบไผ่ที่ถูกเหยียบเลย พวกเขาเดินไปได้สักพัก เป้าพูดขึ้น พี่มีลูกสาวใช่ไหม วิเชียรชะงัก เธอรู้ได้ยังไง เป้าเห็นพี่กังวล เธอหันมายิ้ม ลูกสาวป่วยหนัก ต้องการเงิน เธอรู้ได้ยังไง วิเชียรถอยหลัง เป้ารู้ทุกอย่างจ้ะพี่ เป้าเดินเข้ามาใกล้ เป้าจะช่วยพี่ เป้าพาพี่ไปหาสมบัติ สมบัติ ใช่ค่ะ ทองคำ เพชรพลอย อยู่ในถ้ำลับ เป้าชี้ไปทางลึกของป่า พี่จะมีเงินมากพอรักษาลูกสาว วิเชียรหัวใจสั่น ถ้าเป็นจริง ลูกสาวเขาจะได้รับการรักษา ไปกันเลยค่ะ เป้าเดินนำหน้า พวกเขาเดินไปลึกขึ้นเรื่อยๆ ป่ามืดขึ้นขึ้น ต้นไผ่ใหญ่ขึ้น เสียงสัตว์ป่าดูแปลกๆ วิเชียรเริ่มรู้สึกว่าเขาหลงทาง เดี๋ยวสิ เราเดินมาแล้วกี่ชั่วโมง เขาถาม ไม่นานหรอกค่ะ เป้าตอบแล้วเดินต่อ แต่วิเชียรมองขึ้นฟ้า ดาวเริ่มจางลง แสงจันทร์อ่อนๆ ส่องผ่านใบไผ่ เขาเดินมาทั้งคืนแล้ว เธอพาฉันไปไหนกันแน่ เขาถามด้วยความสงสัย ไปหาสมบัติค่ะ เป้าตอบ ใกล้แล้วค่ะ วิเชียรหยุดเดิน ฉันจะไม่ไปแล้ว ฉันจะกลับ เป้าหันมา ใบหน้าที่เคยยิ้มแย้มเปลี่ยนไป ตาเธอเป็นสีแดง พี่ไม่ไปไม่ได้แล้วค่ะ เธอพูดด้วยเสียงที่เปลี่ยนไปลึกและน่ากลัว เธอเป็นอะไร วิเชียรถอยหลัง เป้าเป็นผี เป้าต้องการเพื่อน เธอเดินเข้ามาใกล้ พี่จะอยู่กับเป้าตลอดไป วิเชียรหนีแต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ป่าทุกทิศทุกทางดูเหมือนกัน ต้นไผ่ใหญ่ล้อมรอบ เขาวิ่งไปวิ่งมา แต่ก็กลับมาที่เดิม หนีได้ก็หนีนะครับพี่ แต่เป้าจะอยู่ทุกที่ที่พี่ไป วิเชียรหยุดวิ่ง หอบหายใจ ฉันต้องกลับไป ลูกสาวฉันป่วย ลูกสาวของพี่ตายแล้ว เสียงเป้าดังขึ้นจากหลังต้นไผ่ ตายไปแล้ว3 วัน โกหก วิเชียรตะโกน เธอโกหก พี่ไปไม่ทันแล้วค่ะ ลูกสาวรอพี่แต่พี่ไม่มา เธอเสียชีวิตด้วยความเสียใจ วิเชียรเข่าทรุด หัวใจเจ็บปวด ไม่ใช่ เป้าเสียใจด้วย เป้าเลยอยากให้พี่มาอยู่กับเป้า เป้าจะทำไม่ให้พี่เหงา วิเชียรนั่งลงที่พื้น น้ำตาไหลลงมา เขาเริ่มเข้าใจ เขาออกจากบ้านมาล่าสัตว์ เพราะต้องการเงินรักษาลูกสาว แต่ในขณะที่เขาไล่ตามความโลภ ความดื้อรั้น ลูกสาวกลับต้องตายด้วยความเหงา ฉันผิดเอง เขาพูดเบาๆ ฉันควรอยู่กับจำเนียร ควรดูแลเธอ ไม่ใช่มาหาเงิน เป้าปรากฏตัวข้างหน้าเขา ใบหน้าเธอเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิม อ่อนโยน เป้าไม่ต้องการให้พี่เศร้า เธอพูดอ่อนหวาน อยู่กับเป้านะคะ ที่นี่ไม่มีความทุกข์ วิเชียรเงยหน้าขึ้นมอง ถ้าฉันไปกับเธอ ฉันจะได้เจอลูกสาวไหม ไม่ค่ะ เป้าส่ายหน้า ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนตาย ที่นี่คือที่ของคนที่หลงทาง หลงในความโลภ หลงในความเศร้า แล้วฉันจะไปไหน พี่ต้องเลือกเองค่ะ เป้าพูด เลือกที่จะติดอยู่กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้ว หรือจะกลับไปหาความหมายใหม่ วิเชียรนิ่งคิด เขาคิดถึงภรรยาที่ยังคงร้องไห้อยู่ที่บ้าน เขาคิดถึงชาวบ้านที่ยังต้องการความช่วยเหลือ เขายังมีชีวิตอยู่ เขายังทำประโยชน์ได้ ฉันอยากกลับบ้าน เขาพูดขึ้น ฉันอยากกลับไปดูแลภรรยา อยากช่วยคนอื่นที่ยังต้องการความช่วยเหลือ เป้ายิ้ม นั่นแหละคะ ความหมายใหม่ แต่ฉันทำผิดแล้ว ฉันไม่อยู่ข้างลูกสาวตอนเธอต้องการ ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะ เป้าพูดด้วยเสียงเข้าใจ สิ่งสำคัญคือพี่จะเรียนรู้อะไรจากมัน วิเชียรลุกขึ้นยืน ฉันเรียนรู้แล้วว่า ความรักคือการอยู่เคียงข้างกัน ไม่ใช่การไปหาของมีค่ามาให้ ดีแล้วค่ะ เป้าชี้ไปทางหนึ่ง ทางออกอยู่ตรงโน้นค่ะ แล้วเธอละจะไปไหน วิเชียรถาม เป้าจะอยู่ที่นี่ต่อไปค่ะ รอคนหลงทางคนต่อไป เป้าพูด บางคนเป้าจะหลอก บางคนเป้าจะชี้ทาง ขึ้นอยู่กับว่าใจเขาเป็นยังไง ขอบใจนะ วิเชียรยกมือไหว้ ขอบใจที่ให้ฉันได้เรียนรู้ เป้าไหว้ตอบแล้วค่อยๆจางหายไป วิเชียรเดินออกจากป่าตามทางที่เป้าชี้ เมื่อเขาออกมาถึงขอบป่า แสงแดดเช้าส่องใส่หน้า เขาเหลียวกลับไปมองป่าภูเขียวครั้งสุดท้าย กลับถึงบ้าน เขาเจอภรรยาที่ยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้าน จำเนียรเธอ เขาเข้าใจแล้ว จำเนียรเธอหายแล้ว ภรรยาน้ำตาไหลด้วยความดีใจ มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นใครจากที่ไหนไม่รู้ เอายามาให้เธอกิน แล้วบอกว่ายานี้ช่วยจำเนียรได้ จากนั้นอาการของเธอก็ดีขึ้น วิเชียรดีใจมาก กอดภรรยาไว้แน่น แต่ในใจคิดว่าหญิงสาวคนนั้นคือเป้า ผมขอโทษที่ออกไปล่าสัตว์เพื่อหาเงินมารักษา จนไม่ได้สนใจลูก แต่หลังจากนี้ผมจะเลิกทำแล้ว หลังจากวันนั้น วิเชียรไม่เคยออกล่าสัตว์อีกเลย เขาเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่น ดูแลภรรยา ลูกสาว และช่วยเหลือชาวบ้านตามที่ต้องการ เขาเล่าให้คนอื่นฟังว่าในป่าภูเขียวไม่มีสมบัติ แต่มีบทเรียนที่ล้ำค่า ผีเจ้าป่าเป็นกระจกเงาให้เราได้เห็นตัวเอง เขาพูดกับหลานชาย ถ้าใจเราดี เธอจะช่วย ถ้าใจเราไม่ดี เธอจะหลอก แล้วใจปู่เป็นยังไงครับ หลานถาม วิเชียรมองขึ้นฟ้า ใจปู่หลงทางมา แต่ผีเจ้าป่าช่วยชี้ทางให้กลับมา เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังว่า ทุกครั้งที่ลมไผ่พัดมาจากป่าภูเขียว เขาจะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ของหญิงสาวที่ทำหน้าที่เป็นทั้งยาและทั้งพิษ ทั้งหลอกและทั้งชี้ทาง ขึ้นอยู่กับใจของผู้ที่เข้าไปพบเธอ ความรักที่แท้จริงคือการอยู่เคียงข้างกัน ไม่ใช่การไปหาสิ่งของมีค่ามาให้ บางครั้งในขณะที่เราพยายามหาทางแก้ปัญหา กลับลืมไปว่าคนที่เรารักต้องการแค่ให้เราอยู่ใกล้ๆเท่านั้น ความผิดพลาดในอดีตไม่สามารถแก้ไขได้ แต่เราสามารถเรียนรู้จากมันและใช้ประสบการณ์นั้นสร้างความหมายใหม่ให้กับชีวิตได้ ผีเจ้าป่าเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนจิตใจของเรา ถ้าเราไปด้วยใจดี เธอจะช่วยชี้ทาง แต่ถ้าเราไปด้วยความโลภหรือความดื้อรั้น เธอจะหลอกให้เราหลงทาง